สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ที่เคารพ ผมนายคณิศร เอียดดี วันนี้จะมานำเสนอบทบาทของ HR ครับ ในยุคที่โลกต้องการทำงานเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บทบาทของ HR และหัวหน้างานไม่ได้จำกัดอยู่แค่การทำเอกสารอย่างเดียวนะครับ หรือว่าคอยคุมกฎระเบียบอีกต่อไป แต่คือการบริหารความคาดหวังและสร้างความเชื่อใจครับ 1นะครับ การเปลี่ยนแนวคิดการบริหารคน กลยุทธ์ที่สำคัญอันดับแรกคือ การนำหลักการ marketing มาใช้โดยมองว่าพนักงานคือลูกค้าครับ ที่เราต้องส่งต่อมอบคุณค่าและประสบการณ์ที่ดีให้ เพราะถ้าพนักงานรู้สึกว่าเขาได้รับสิ่งที่ดี เขาจะส่งต่อผลงานที่ดีกลับคืนสู่องค์กรครับ 2นะครับ การสร้างสัญญาทางใจ จ้างที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว สิ่งที่สำคัญกว่าในยุคนี้คือสัญญาทางใจครับ ซึ่งมันคือความเชื่อใจและความผูกพัน นอกจากเงินเดือน เป็นพลังเงียบที่จะช่วยประคองให้คนในองค์กรผ่านพ้นวิกฤตยากลำบากไปได้ด้วยกันครับ 3 บทบาทการเป็นตัวละครกลางยอมรับคนเก่งนะครับ ใหม่ต้องเลิกกังวลว่าลูกน้องจะเก่งกว่าตนเองครับ แต่ต้องเป็นผู้สนับสนุนช่วยดึงศักยภาพของแต่ละคนออกมาและบริหารความแตกต่างให้กลายเป็นจุดแข็งครับ 4. การสร้างทางเลือกด้วยการพัฒนาตนเอง สิ่งที่ทำให้เราอยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์คือ การเป็นคนที่มีทางเลือกครับ ซึ่งทางเลือกนั้นจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเรามั่นใจครับ และตัวเองทันต่อความต้องการของตลาดอยู่เสมอครับ เพื่อไม่ให้ตัวเองตกอยู่ในสภาวะหลังชนฝาครับ สุดท้ายนี้การบริหารคนด้วยความเข้าใจไม่ใช่แค่เรื่องของฝ่าย HR ครับ แต่เป็นหน้าที่ของทุกคนในองค์กรที่จะต้องปรับตัวพัฒนาตนเองและสร้างสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการเติบโตอย่างยั่งยืนครับขอบคุณครับ